ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง98พระรวยและบัตรเสริมพระรวยพี่น้องมาหาพ่อช่างคมพี่น้อง มื้อนี้เรียกขึ้นเข่าพี่น้องอันนี้แอดก็ได้ไปติดตามอยู่ที่ ไก่เติบพี่น้องไก่เติบอยู่มาหาตามแอดมาครับผม ว่าพ่อช่างคมเพิ่นจะ ให้แนวทางตัวใดกันคอยติดตามกันแอดมาครับผม เพราะว่า ตามมา ตามหาจนทั่วอยู่ของที่เฮ็ดงานนะพี่น้องมาตามแบบนะครับผม
หายากเนาะ บอกว่าทางเขาคนไหน คนไหนขี่รถทัวร์ไปพุ่น
อ๋อ
เออขี่รถทัวร์นั่น
เกือบฮอดวัด
เอออยู่ว่า นำหาตัว
เด้
เออ
ครับสวัสดีครับผมโอ
เออ้
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ตัวฉันโอ้ยปูนสิบ่แข็งก่อนซะบ่เหรอ
ครับ
พอสร้างเพิ่น
บ่ครับหาแต่ผสมครับ
ว่าอ้าวฉันบ่เป็นหยังซั่นเออมาสิมาขอแนวทาง
เอ้าคือมีสองคน
ไอ้
ทีมงานไปไส
ผู้หนึ่งอยู่บ้านบากบ่ยกเฮียนซอยตูเพ
ยกเงี้ยนซอยวันนี่วันป่าเงี้ยนตุเปีย
โอ้แยกกัน
เออ
ยกเรือนผู้ใดอยู่บ้านบาก
ครับผม
แยกกันเฮียนตุเพ
ตูเพ
โอ้
อืม
ก็เลย เมื่อวานผมก็เข้าไปพุ่นเด้บ้านบาก
แยกกัน
ว่าแต่เขาไปคนนี้วัน
เอาคือบ่เห็น
ไปเฮียนพศอันแล้วเขาเจ้าว่าพศติดโควิดผมก็เปิด
มึงใครจะคนไหมเนี่ยไปยกวัน
เว้ย
เบิ่นมาเลย
อาดลาดเลย เออ
เบิ่งมาพี่เลยติ
ครับอืม
ครับผม
อ่า
โอ้
โอ้พอเพชรเจ้าเก่าตัวเนี่ย
เจ้าเก่าแล้วจนว่ามันบ่มีเวลาบ่ได้มาตาม
เออ อ่า ครับผม
เพิ่นบอกมาเร็วแล้วก็
พ่อเพชรเจ้า
เออ
มาได้รถเพิ่นนัดวันที่สองเวลาบ่มีเด้
เก่าคนเดิม ครับผมโอ้นะที่สองบ่มี
อ่า
นัดวันที่สองเพิ่น
เวลา
ครับผม
เร็วแล้วเพิ่นก็บอก
บ่เป็นหยังดอกเฮาก็ยังบ่ทันสายดอกเนาะ
ยังมีเวลาหลายอยู่
ครับผม
เวลาหลายอยู่หลายมื้ออยู่มื้อนี้ก็เฮาก็วันที่8
หวยพ่อช่างคมครับผม
หวยพอช่างคมน่ะ FC บอกให้มาตามหลาย
เออ วิ่ง8กับ9
เพราะว่าเลขวิ่งมันหลุดยาก
อืม เออ
เลขติดเลย
โอ้ครับผมนี่ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ครับผม
บ่มันบ่ได้เห็นหน้าคัก
เนี่ย
ตอนเพิ่นเขียนนี่ล่ะเอ้าตอนเพิ่นเขียนน่ะ
ตัวประกอบ
ครับผม
3กับ2
วิ่ง
ก็ได้ตัวเก่าของงวดที่แล้วล่ะครับ
โอ้เป็นเลขตัวเก่า
บ่ครับคำนวณแล้วมันได้ตัวเก่าของงวดที่ปล่อยไปงวดที่
มัน
โอ้ครับผม
แล้ว
เอามันลงตัวเก่า
ครับผม
ให้วิ่ง8กับ9
ครับผม
ตัวประกอบมี3กับ2เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เลยให้8 3 8 2 9 3 9 2ตัวพอสร้างมักคือวิ่ง8
โอ้โห
ครับโฮให้วิ่ง 8ตัวเด่น
ครับ กับ8 3
ครับผม
9 3ครับ
93
8 3 9 3
ครับผม
8นี่วิ่งบนวิ่งแรงวิ่งล่าง
ก็บนล่างคือเก่าล่ะครับ
โอ้คันมามันสิมาคือศูนย์บนศูนย์ล่างนี่บ่
เออมาก็มาคือกันนั่นล่ะ ศูนย์บนศูนย์ล่าง ตัวนี้โค้งสุดท้ายกับตัวเดียว
ครับผม
83 เลยครับงวดนี้
โอ้งวดนี่
ครับผม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวครับเพราะว่า อยู่ในบ้านกับ83ตัวเดียวกัน
ครับผม
โอ้อยู่ในบ้านหมายความว่าไงอยู่ในบ้าน
ในบ้านนี่ก็เลขวิ่งคือกัน
โอ้
วิ่งของเพิ่นเข้าน้ำกัน
อืม
วิ่งของผมบ่เข้าน้ำกัน
ครับผม
โอ้เขาน้ำกัน
ครับวิ่งของเพิ่นในบ้านซ้ำเป็นตัวบางนึงเพิ่นให้05ว่าสิแล่นไป
โอ้
อืม
บ้านบากพุ่นตัว ผมบัดค่างานนี่เลยบ่ได้แล่น ให้05ตัวเดียว
เมื่อนึงให้ศูนย์หาตัวเดียว
เลขผู้อยู่ในบ้าน
เลขคนละ
ครับผม
เลขเพิ่นคนละเจ้า
คนละเจ้า
ก็เลยเจ้า
บาดนี้เฮ็ดมาแล้ว83เพิ่นได้มา8กับ3
โอ้8 กับ3 เหมือนกัน
โอ้ชนกันบ่ดิ
ส้นกันพอดี
โอ
กับอาจารย์ผู้เคยเล่นนำกัน
้ ครับผม
ปกติผมเอาเลขวิ่งผมใส่กับเลขวิ่งเพิ่นบาดนี้เพิ่น บางหนึ่งเพิ่นให้05อาจารย์อยู่ในบ้าน แต่เพิ่นบ่ไล่ดอก
โอ้เพิ่นไว้สัมผัส
ครับผม
บ่คือ พ่อสร้างคม
อ้าวพ่อช่างคมเนาะ
<laughs> ภาษาคม ภาษาคม
พ่อช่างคม
พ่อสร้างคมนี่ ให้สัมภาษณ์
อืม
ครับผมมาสัมภาษณ์ให้หน้าตารอๆเนาะ
อยากแบ่งปัน
อยากแบ่งปัน
<laughs> แบ่งปัน FC เพื่อเป็นแนวทาง
ครับ ครับผม
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
แต่ พ่อสร้างก็ซื้อไว้แล้วล่ะว่าในบ้านนี่ก็คือเก่าล่ะ
อืม
83มัก 8
ให้วิ่ง 8กับ9 ตัวประกอบก็มี2มี3กับ 2ส่วนจับคู่ก็มี83
ครับ ครับ
82
ครับ
93 92ตัวเด่น
92ครับ
มางวดนี้มี 83กับ
ครับผม ครับ
93ครับพี่น้องท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพราะผมให้ต่องวดที่แล้ว เขาทั้งล่างทั้งบนวะครับหรือจังไหน
บ่ครับงวดที่แล้วหลุดเบิด
โอ้ครับผมบ่เป็นหยังครับก็
เออ
ครับผม
มีเขาไม่รู้ไม่ออกเนาะ
แก้ตัวไหมงวดนี้
ครับผม
ง
แก้ตัวใหม่ครับ
แก้ตัวไหม
วดนี้กลับมาทวงบัลลังก์คืน
ครับผม
<laughs>
<laughs>
อันงวดนี้จัดตัวใดหนัก
ครับผม
83
83
83หนักกว่าเพื่อนโอ้ครับผม
ครับ
ตัว 93นี่เป็นตัวรองบ่
ตัวนี้ ตัวรองครับ93
ครับ93เป็นตัวรอง
ครับผม ตัวนี้ผมมักผมซื้อไว้ในบ้านแล้ว
ครับผม
ขอเขาเจ้าได้50,000นึงจักเขาเจ้าย่านมาคืนอยู่
อืม
โอ้ย
ไปทุ่มหลายคนบ่
ไปซื้ออยู่บ้านบาก
ครับผม
ไปซื้ออยู่บ้านบากจังบ่ขืน
ผม
ครับก็ขอขอบคุณพ่อคมพ่อช่างคมเนาะ
พอสังคม
ที่ให้แนวทางแบ่งปัน
ครับผม
FC กันนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับถึงเลขเพิ่นคำนวณมาแล้วแอดจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ให้วิ่ง8กับ9 ตัวประกอบก็มี3กับ2จับคู่พ่อคมมาจับคู่ให้นะพี่น้อง
ครับผม 83
83 82 93 92ครับพี่น้องครับตัวเน้นตัวเด่น
2 ครับ 83ครับ
83ตัวเดียวเอาโคโล
ตัวเดียวกันเลย
83 ให้นัก83นะ
โคโล
ให้นัก 83เลยเลยครับ
ครับผม ครับผมตัวร่องกับกันไว้เนาะ
ครับ
กันไว้เพื่อพลาด
ก็บนล่างคือเก่าล่ะครับ
เอาบนล่างโอ้บนล่างครับผมบนล่าง
อืม
มัน
ไว้เลยนะพี่น้อง
กับตัวบ่ครับนี่
กลับครับ ครับ
83 38ก็ได้เนาะ
อ๋อ
ครับส่วนมากผมสิตัดลิ้นแค่2ตัว
โอ้
ตัดจังซี่จังซี่เล่นเลยอันนี้
ตัดจังสี่คือ
จังซี่จังซี่
8
ผมบ่มักสิผมก็บ่ซื้อจังซี่นะผมสิเล่นแค่เลข2ตัว
โอ้ครับผม ครับผมเลข2คู่เนาะ
โอ้เรียน แค่
ครับ
83 กับ
สองคู่
2คู่
93เพราะว่ามันมา
ถ้า
8กับ9
FC บ่มักนำบ่สร้างก็อันนี้ก็ได้นี่
ครับผม
82กับ92จังซี่
82 92
ครับผม
ครับ
ครับ
คือผมมัก83งวดนี้ ผมก็เลย แต่ว่าลอตเตอรี่บ่มีเด้อครับบัด
ก็โอ้ลอตเตอรี่หมดแล้วหมดแผง
แม่นอยู่บ่
ครับ
แล้ว
หมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เบิดแล้วครับ
โอ้อยู่ทั้ง
ผมนัดมาแต่มื้อวันที่2แม่นบ่ปกติสิได้
ครับผม
โอ้สั่งเอา
ลอตเตอรี่ เออ
โอ้สั่ง
บ่ได้
อืม
ไปบันเชียงก็บ่ได้
ครับผม
ไปมันเสี่ยงบ่ได้
บ่ครับ
ครับโอ้เลขมาส่วนมากที่เขาเนาะก็หลุดแค่งวดเดียว
ครับผม ครับ หลุด
เลข
งวดมื้อหนึ่งเลขวิ่ง
หลุดงวดนึงแต่เกือเขามางวดงวดมาหลุดงวดเดียวว่าเป็นหยังครับพี่น้องท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็มีเข้าไม่หลุดไม่ออกนะพี่น้องแต่ที่จริงหันก็เข้ามาตลอดนะพี่น้องเอานี่คือพอคมไม่หยังจะฝาก FC บ่ครับผม
ก็ เล่นพ่อฟังล่ะครับ FC ครับ
ครับผม
อืม
เป็นพ่อฟังพ่อได้รุ่นเนาะ
ใช่ พอได้รุ่นล่ะครับ
พ่อได้ไปทำบุญทำทานทำเพิ่น
ครับ
แล้วก็ จังไดก็จะเริ่มคิดพ่อคมกันเด้อพี่น้องถ้าโชคดีกัน
อา อา
ติดต่อทางช่องก็ได้ทางพ่อเพชรหรือ อา98ไปได้พี่น้องครับ
ครับ
นี่ครับคือมาตามหาจนเจออยู่ที่
อืม นำหาได้ยากยากนำ
น้ำ
แม่น
หา
อยู่ที่
เนาะเพิ่นเป็นสร้างเพิ่นก็ย้ายไปเรื่อยเนาะ
บ้านธาตุ
ครับผมย้ายไปเรื่อยๆบัดนี้ถ้า ติดต่อนี่ ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นอยากจะช่วยนะครับติดต่อจังใดครับผมเอาเบอร์โทรลงให้นะครับ
เบอร์โทร
ครับครับครับ
ครับถ้าเพิ่นอยากจะช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันจังซี่นะ
ให้
ข้อยยังจำเบอร์ข้อยบ่ได้บัด
อืม
เอาบ่เป็นหยังครับผมจำบ่ได้
เออเดี๋ยวรอแป๊บได้บ่
ครับผมมาผม
เอิ้นคนมานั่งกินเหล้าหน้าบ้านไปแหน่บัดนี้ยังว่าอยู่
ที่นี่ ก็
ไม่ไปกล้า
แคปหน้าจอไว้แล้วนะแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมซึ่งพ่อช่างคม ถ้าท่านโชคดี FC ท่านใดอยาก จะช่วยหรือพิจารณาเบิ่งแล้วก็ติดต่อทางเบอร์นี้พี่น้อง ก็มีเบอร์ที่เขียนอยู่ใต้ นะครับพี่น้องนี่ก็คือจังไดก็ถ้าจะมีน้ำใจ ถ้าเลขเพิ่นเข้าก็ หรืออยากจะได้แนวทางเลขงวดต่อไปก็ติดต่อทางนี้พี่น้อง ติดต่อทางใต้คลิปกัน ครับผมก็ขอบคุณพ่อคมหลายๆครับที่ให้แนวทางแบ่งปัน FC กันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณครับผม เอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็สิ่งพ่อคมมันก็ให้มาแล้วพี่น้องเอาแอดจะอ่านครั้งถ่ายคลิปกันอีกทีนึงพี่น้องให้ท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆ ก่อนท่านจะลงทุนนะครับผมถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเลข ของพ่อช่างนะวิ่ง8กับ9พ่อช่างคมวิ่ง8กับ9ตัวประกอบส่วนตัวประกอบก็มี3กับ2ทีนี้จับคู่ 8 3 8 2 9 3 9 2พี่น้องท่านผู้ชม นี่ครับให้มาไม่หลายหางพี่น้องมีอยู่4หางแต่ตัวเน้นก็แค่2หางเท่านั้นพี่น้องคือ8 3 9 3ตัวเด่นที่สุดก็คือ8 3พี่น้องเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน กันไว้คนนั้นใบ2ใบกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้98พารวยและบ้านสวนพารวยครับผม เอานี่ครับท่านโชคดีโชคดีงวดประจำวันที่16มีนาคม2565 เดี๋ยวแอดจะ สรุปโค้งสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้งวดประจำวันที่ 16เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะเขียนวันที่ให้จักแป๊บนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมเด้อพี่น้องงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม แอดขึ้นให้แล้วพี่น้อง บ่เป็นงวดใดงวดอื่นหรอกเป็นงวดวันที่ 16 นี่แหละที่จะถึงนี่แหละพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้ เอาไปเสี่ยงโชคกัน ขอให้ท่านผู้ชม จงสุขีสุขังร่ำรวยสตางค์ขอให้ตังค์มีใช้ล้นกระเป๋ากันเยอะๆแล้วพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม